สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอวิธีการแก้ปัญหา การเข้าอินเทอร์เน็ตไม่ได้เนื่องจากเวลาไม่ถูกต้องนะครับ เวลาตรงนี้อาจจะเห็นไหมครับตรง ทางด้าน ขวาล่างของจอภาพนะครับ ถ้ามันเกิดว่ามันไม่ตรงแล้วจะเข้าอินเทอร์เน็ตไม่ได้ วิธีการก็เคยสอนมาแล้วนะครับอันดับแรกก็ให้มาที่ช่อง Search ข้างล่างนะครับ พิมพ์ date and time นะครับ setting ก็กดเข้าไปก็จะได้หน้านี้ขึ้นมานะครับ ก็ให้เลื่อนลงมาหาที่ additional clock นะครับ ก็กดตรงนี้เข้าไปอีกทีนะครับ แล้วจะปรากฏหน้านี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ กดที่ date and time ก็สามารถ change ตรงนี้ได้นะครับ แก้วันเวลาให้ถูกต้อง แล้วก็สามารถเข้าได้ก็กดโอเคไปนะครับ ก็จะสามารถเข้าได้อีกวิธีหนึ่งนะครับ ในลักษณะที่เราไม่มี มือถือหรือไม่มีเวลาที่จะดูว่าเป็นปัจจุบันหรือเปล่า ให้มาที่ Internet Time นะครับ Internet Time แล้วก็กดที่ Change Setting แล้วก็ให้พิมพ์ตรงนี้นะครับ time.kku.ac.th นะครับ เห็นไหมครับ time.kku.ac.th เสร็จแล้วก็กดที่ Update Now นะครับ รอสักครู่นะครับ มันจะซิงกับเซิร์ฟเวอร์ ถ้ามันตรงมันก็จะได้นะครับ ก็ แค่นี้ก็จะสามารถใช้งานได้แล้วครับ ถ้ามันเกิด Error ขึ้นอย่างหน้าจอให้กด Update Time ใหม่เห็นไหมครับ ถ้าเสร็จแล้วมันก็จะได้หน้าตาแบบนี้มา ก็จะเป็นวันเวลาที่ตรงนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ